ความชั่ว มาปน
สุมามาสวย
ความเมามัว มืดมน
สวยมาก
จึงเป็นคน ลงผ่าน
สวยมาก
เห็นแก่ตัว เกินไป จึงทำให้ใจ เราลาง หัวอกของสาว ชาวตะเกิด จึงถูกเธอ เผาผลาญ เกิดวิตก เพราะอกหัก เกิดความรัก เป็นพิษ
สุมามา
ไม่
มาหลงถลำทำผิด
เจ้าป้า
สุมามาสวยมาก
เลยเกิดความคิด
ไม่
เป็นพาน
สวยมากเลย
เขาไม่ใช่คนสวยเขาเป็นคนทำให้ป้าเป็นแบบนี้
นางพญา
ขอเวลาให้แม่หน่อยนะลูก
นางพญา สวยมากเลย
ไม่พระเจ้าป้า
เราเคยไม่คิด อยากจะอยู่ ไม่อยาก จะสู้ความอาย
ไม่
วันนี้จะขอ ลาตาย อยู่ไม่ก็เอ่ยชูบ้าน
เจ้าป้า
เมียวดี
เขา ไม่
เดี๋ยวดิ
เจ้าป้า
เดี๋ยวดิ
อย่า
มาหาพี่สิน้อง
ไม่ได้ เมียวดีลูก ไม่ได้พระเจ้าป้าอย่า
มาใกล้ๆพี่
เดี๋ยวมานะ
พระเจ้าป้า
เดี๋ยวมานะ เรียกเขาเหรอ
พระเจ้าป้าระวังตัว
สุมามาสวย สวย สวย สุมามาสวยมากเลย
จะขอแต่งตัวก่อนตาย
นางพญา
ให้เฉิดฉาย ชูดชา
สวยมาก
เคยเป็นหญิง ประจำชาติ
สวย
ขอแต่งให้มาตรฐาน
สวยมากเลยอะ
เดี๋ยววันนี้ สุมามาสวยไหม
สุมามาสวย สวยที่สุดเลย
ยังค่ะ
นางพญา
จะออกรบ ข้าก็ต้องสวยใช่ไหม
สวย
ยามหลับยามตื่น ข้าก็ต้องสวยใช่ไหมเมียวดี
สุมามาสวย
จะรู้ไหม จะปล่อยให้ข้า ต้องหวีผมคนเดียว มานานเท่าไหร่แล้วเมียวดี
สุมาสวย
หวีผมให้พี่หน่อยนะ
หวีผม หวี ได้
เมียวดี
ทำได้ หวีผม สุมามาสวย
เมียวดีลูก
สุมามาจะต้องสวยใช่ไหม
เจ้าป้าค่ะ
สวย สุมามาสวย นางพญา สวยมากเลย
ต้องสวยฉลมแก้มต้องแดง
สวย
ผิวเนื้อเอาแป้งมาทา
สวยที่สุดเลย
สุมามานสวยใช่ไหม
สวย สวยมากๆเลย
ข้าสวยแล้วใช่ไหม
สุมามาสวย
ต้องเสริมคิ้ว ให้หนา แล้วแต่งที่ตา ฉันหวาน
สุมามาสวย
แม่สวยแล้วใช่ไหมลูก บอกเมียวดี
สวยสว
น้องสาว
ย สวยมาก
ที่ช่วยกล่าว มวยผม
ได้
กล่าวผมให้ข้าหน่อย
สวยมากเลยสุมามา
พอกล่าว มวย สวยสม ก็เกิดอารมณ์ ฟุ้งซ่าน
สวยที่สุดเลย
เมียวดี
ข้าสวยแล้วใช่ไหม
งามมาก นางพญา
พี่สวยแล้วใช่ไหม
สุมามาสวย
พอกล่าวมวยสวยสิ้น แล้วขอ
สวย
ปิด ปักผม
สวยที่สุดเลย สุมาลีสวย สวยมากๆเลย
เมียวดี
สวย
ปิ่นให้พี่หน่อยนะ เมียวดี
เมียวดี ไปเถอะป้า
เมียวดี จะกลัวเขาถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เจ้าป้า
พวกเรา มวยสวยสิ้น แล้วขอ ปิด ปักทอง
เจ้าป้า
พวกเรา มวย สวยสิ้น แล้วขอ ปิด ปักทอง เอาปลายปิด ปักที่จอม ก็เกิดอารมณ์ อลมาน พ่อครูคะ ครูรู้ไหมคะ ใครฆ่า สุมามาน
ครู ครูไม่รู้ ครูไม่รู้ลูก
ก็เพราะครูยังไงล่ะคะ ขอให้ พ่อครู ช่วย ระบุ ว่าใคร ฆ่าสุ มา มัน
หนึ่งพยอ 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 หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง